สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้ เรามาพบกับรถในรุ่นตำนานของ ISUZU เลยครับ DECA FXZ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ค่อนข้างผ่านการใช้งานมานานมากประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ยังมีการบำรุงรักษาที่ดีอยู่ ยังมีการเข้าศูนย์ที่เฮียฮงอยู่เป็นประจำนะครับ ถือว่าเป็นรถตำนานของ ISUZU เลยรุ่นนี้นะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาด้วยอาการน้ำมัน power นำเข้า ลักษณะของการวิ่งลูกค้าเนี่ยวิ่งลงใต้ส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ก็ทำให้เจอน้ำท่วมฝนตก ต่างๆตามพื้นที่นะครับ ก็เลยทำให้เกิดน้ำเข้า วันนี้เฮียฮงเลยพามาดูการเปลี่ยนน้ำมัน power ของรถรุ่นนี้นะครับ ใช้ไม่เยอะฮะ ระบบน้ำมัน power พวงมาลัย power เนี่ยสามลิตรนะครับ ลิตรหนึ่งไม่แพงฮะ มาที่เฮียฮงราคาถูกอยู่แล้วครับ ลิตรหนึ่งไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ คันหนึ่งนะครับช่างใช้สามลิตร วันนี้เราจะเปลี่ยนน้ำมันของตรีเพชรนะครับอ่ะช่างเชิญเลยครับผม กระบวนการถ่ายนะครับไม่ยากก็จะไขน็อตที่ตัวกระปุก power นะครับ ด้วยรถรุ่นนี้เป็นรถที่อายุการใช้งานมานานแล้วนะครับ เทคโนโลยียังไม่เยอะก็เลยทำให้ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ โอ้แย่เลย เห็นไหมครับ ปัญหาที่เกิดคือน้ำเข้า สีเป็นนมเลยนะครับ ทุกท่านดูไว้นะฮะถ้าเกิดเป็นลักษณะนี้อย่าเอาไปใช้งานนะครับ จะทำให้ระบบพวงมาลัย power ท่านชำรุดเสียหายได้ โดยพื้นฐานรถคันนี้วิ่งลงใต้ แล้วลุยน้ำท่วมบ่อย น้ำก็เลยเข้าไปในระบบนะครับ อย่างนี้ถือว่าไม่โอเคนะฮะเพราะว่าเป็นนมน้ำเข้า โอ้ช่างน้ำเข้าเยอะเลยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก่อนจะทำให้ระบบพวงมาลัย power เสียหาย ซึ่งค่าซ่อมเนี่ยประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องเติมของใหม่ไล่เข้าไปนะช่าง เดี๋ยวเราให้ดูสีน้ำมันของใหม่นะครับ ต้องดูตรงนี้ถึงจะเห็นนะครับ เพราะว่าดูข้างบนจะไม่เห็น เทียบกันเลยนะครับ ดูนะครับ อ่า คนละสีเลยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นของใหม่จะเป็นสีแดงเลือดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของเก่าเนี่ยจะเป็นนม ฉะนั้นนะครับ สีเป็นนมจะใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้ช่างก็จะเติมไล่นะครับ ที่กระปุกพวงมาลัย power ด้านบน สีจะแตกต่างกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการไล่นะครับ เพราะว่าถ้าไล่ไม่หมดเนี่ย มันจะเป็นนมนะครับ ดูดูนี้เห็นจะเห็นภาพเลยครับเห็นไหมฮะ อันนี้ที่แปะ อันนี้ที่ปนน้ำอันนี้ไม่ปนน้ำนะครับ สีจะแยกจากกันชัดเจนเลยนะครับ อย่างว่าฮะรถบรรทุกต้องวิ่งส่งสินค้า ต้องวิ่งทุกสภาพถนน น้ำท่วมฝนตกแดดออกต้องวิ่งตลอดนะครับ ก็เลยต้องมีการบำรุงรักษา ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเติมนะครับ เราต้องปิดก่อนไหมครับช่าง
ต้องไล่ให้น้ำมันออกให้
อ๋อเราจะไล่ให้หมดก่อนนะฮะอ่าฉะนั้นวิธีการใช้งานนะครับ เราจะต้องเติม เพื่อไล่ให้มันเป็นสีปกตินะครับ ต้องเพิ่มอีกไหมฮะเพิ่มเนาะ และที่สำคัญนะครับ เกรดที่ใช้นะครับของ ISUZU เรา จะต้องเป็น Dexron T เท่านั้นนะครับ Dexron T เท่านั้นห้ามใช้เกรดอื่นนะครับถ้าใช้เกรดผิดนะครับ O-ring และซีลยางต่างๆจะชำรุดเสียหายได้เลยนะครับถ้าท่านใดหาซื้อไม่ได้หรือ อยากจะปรึกษานะครับโทรมาหาเฮียฮงได้เลยเบอร์นัดหมายที่ขึ้นอยู่นะครับด้านล่างนี้นะครับโทรมาหาได้เลยนะครับ อ่าขณะนี้เราเติมไปสองลิตรแล้วสีเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับจากเมื่อกี้ที่เป็นสีนมน้ำเข้า ตอนนี้สีเป็นสี แดงเลือดนกเรียบร้อย นะครับถือว่าน้ำในระบบหมดแล้ว ช่างก็จะทำการปิดเพื่อเติมน้ำมันนะครับอาเชิญครับช่าง รุ่นนี้ตำนานเลยนะฮะ ยี่สิบปียังใช้งานอยู่ได้ปกติที่ยังดีอยู่เพราะเข้าศูนย์เฮียฮงครับเฮียฮงดูแลเป็นอย่างดี ยังใช้งานได้ดีสองล้านโลแล้วครับคันนี้ครับผม ยี่สิบปีแล้วครับ เข้าศูนย์ตลอดอันนี้ปิดเรียบร้อยนะครับครับผมก็ เมื่อเราทำการไล่ระบบเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดน็อต ที่ตัวกระปุก power นะครับแล้วก็จะมีการเติมด้านบนก็เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวช่างก็จะเติมน้ำมัน power เข้าไปที่กระปุกด้านบน นะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยนน้ำมัน power นะครับค่าใช้จ่ายน้ำมันเนี่ยหกร้อยบาท ค่าแรงไม่แพงครับ ยังไงอยากจะเข้าศูนย์ให้เฮียฮงเปลี่ยนถ่ายให้ติดต่อเบอร์นัดหมายได้เลยนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปเฮียฮงนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ